สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยตาวิเศษกันใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะเราเรียนเรื่องอันตรายของขยะค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปทบทวนเรื่องครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ว่าเราเรียนเรื่องอะไรไป เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการกำจัดขยะกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเศษอาหารใบไม้ ขยะที่สามารถย่อยสลายได้เอง สามารถนำมาทำปุ๋ยได้ค่ะ อย่างที่2ขยะที่นำมารีไซเคิล เช่น เศษกระดาษ พลาสติก แก้ว โลหะ และขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายหรือนำมารีไซเคิลได้ ก็จะต้องนำมาฝังดินกลบค่ะ ขยะย่อยสลายเราสามารถแยกทิ้งได้ที่ถังขยะที่มีตราสัญลักษณ์ของขยะย่อยสลายค่ะ เช่น เปลือกผลไม้ เศษอาหาร ขยะทั่วไป เช่น หลอด ถุงขนม ถุงพลาสติก โฟม ขยะรีไซเคิล เช่น หนังสือพิมพ์กระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ขวดน้ำพลาสติก โลหะ ขวดนม กระป๋องน้ำ ขยะอันตราย เช่น กระป๋องสเปรย์ยากำจัดยุง หรือกระป๋องสเปรย์ต่างๆ หลอดไฟ น้ำยาล้างห้องน้ำ ถ่านไฟฉายค่ะ ต่อไปเราจะมาจำสัญลักษณ์ของการแยกขยะกันนะคะ เนื่องจากว่าในบางสถานที่สีของถังขยะอาจจะไม่ตรงกันค่ะ สัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์ของรีไซเคิลค่ะ สัญลักษณ์ของขยะทั่วไปค่ะ ขยะอันตรายค่ะ ขยะเปียกค่ะ คุณครูขอฝากไว้นะคะ ให้เด็กๆจำสัญลักษณ์ของตาถังขยะไว้ค่ะ เนื่องจากว่าในแต่ละสถานที่อาจจะมีสีของขยะที่ต่างกันค่ะ
ในปัจจุบันสังคมมีการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาและการขยายตัวของชุมชนเมือง และการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ ส่งผลให้มีการผลิตสินค้าและบรรจุภัณฑ์มากมาย โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มที่เป็นพลาสติกอยู่ในประเภทใช้แล้วทิ้ง เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน พลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีบทบาทมากในชีวิตประจำวัน เพราะมีต้นทุนและการผลิตต่ำ จึงถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวาง และมีแนวโน้มการใช้งานในด้านต่างๆ เพิ่มมากขึ้น แต่ในทางตรงกันข้าม สารประกอบในพลาสติกบางชนิดก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม หากมีการใช้งานพลาสติกที่ไม่ถูกวิธี หรือใช้ไม่เหมาะสมกับประเภทของพลาสติก อาจนำมาซึ่งผลกระทบต่อการเกิดโรคเรื้อรัง นอกจากนี้ การขยายความตระหนัก และการไม่ให้ความสำคัญในการคัดแยกขยะ ทำให้ปริมาณขยะมีเพิ่มมากขึ้น เป็นภาระในการจัดเก็บและการทำลาย โดยเฉพาะพลาสติกบางชนิดมีคุณสมบัติที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ และยากต่อการย่อยสลาย ก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม พลาสติกถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติตามการใช้งานที่หลากหลาย โดยสามารถแบ่งประเภทของพลาสติกที่นิยมใช้ในปัจจุบันดังนี้ พลาสติกโพลีเอทิลีนเทอร์พาทาเลตหรือเพท แบ่งได้เป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่มีเนื้อใสและกลุ่มที่เป็นผนึกขาว เช่น ขวดน้ำอัดลม ถุงขนมขบเคี้ยว พลาสติกโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นสูง ทนต่อสารทำลาย ทำให้มีการนำไปใช้ทำผลิตภัณฑ์จำนวนมาก เช่น ขวดน้ำยาซักผ้า โต๊ะและเก้าอี้แบบพับได้
พลาสติกโพลีไวนิลคลอไรด์ หรือ PVC เช่น พลาสติกห่ออาหาร ภาชนะบรรจุเครื่องดื่มอาหาร
พลาสติกโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำ เช่น หูหิ้ว ขวดพลาสติกบางชนิด แนวทางการลดปริมาณขยะพลาสติกนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ นั่นก็คือ การคัดแยกขยะ การคัดแยกขยะนั้นช่วยให้ปริมาณขยะลดลงได้ ช่วยให้ประหยัดงบประมาณ สามารถได้วัสดุเวียนกลับมาใช้ใหม่ และช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นอีกด้วย
เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าอันตรายของขยะมีอะไรบ้าง ในภาพเป็นรูปขยะที่ติดกับกระดองเต่า ที่ทำให้กระดองเต่านั้นผิดรูปค่ะ ในภาพนี้เป็นรูปขยะตะข่ายที่ถูกทิ้งในทะเลค่ะ
ในภาพนี้เป็นภาพที่เต่ากำลังจะกิน ขยะพลาสติกที่ถูกทิ้งลงในทะเลลอยอยู่ในน้ำ เหตุเกิดจากเต่าคิดว่า ขยะพลาสติกนี้ คืออาหารค่ะ และนี่ก็คือผลกระทบอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือขยะที่ถูกทิ้งไม่เป็นที่ ถูกทิ้งลงในแม่น้ำในทะเล แล้วเกิดขยะสะสมมากๆ จนทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย และทำให้สัตว์ในน้ำนะคะ ได้ตายค่ะ
เป็นไงคะเด็กๆ วันนี้เรียนสนุกไหมคะ คุณครูเปิ้ลหวังว่าเด็กๆจะเรียนสนุกกันทุกคนนะคะ แล้วนำความรู้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย